สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำขนมตัวหนึ่งค่ะ เป็นขนมที่ทำง่ายมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับเด็กๆเลย เป็น Flower Pretzel ค่ะ เป็นการเอาขนมปังกรอบเพรทเซลค่ะ มาตกแต่งด้วยช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลนะคะ สีสันน่ารักมากเลย เรียงกันเป็นดอกไม้ค่ะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ อยากรู้แล้วว่าทำอย่างไรไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของ Flower Pretzel นะคะ ประกอบด้วย เพรทเซลรส original ค่ะ ไวท์ช็อกโกแลต และช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลค่ะ อันนี้เป็นสีต่างๆนะคะ แล้วแต่ตามชอบเลย ตอนนี้เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำตัว Flower Pretzel กันเลยนะคะ เริ่มจากเอา เพรทเซล อันนี้ค่ะมาวาง อันนี้นะคะหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป ก็ถ้าใครไม่มีใช้เป็นบิสกิตก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นแครกเกอร์เนาะ แล้วแต่ชอบเลย เอามาเรียงเลยค่ะ อันนี้นุ่นหงายไว้นะ คือมันจะมีด้านเรียบๆกับด้านที่เป็นรอยอย่างเงี้ยค่ะ เอาด้านที่เป็นรอยขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่ช็อกโกแลตลงไป ไวท์ช็อกอันนี้นะคะ ก็เอาไปละลายค่ะ ใครตั้งอาบน้ำร้อนก็ได้ เข้าไมโครเวฟก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ เทลงไป คือใส่ให้เต็มช่องอะค่ะ อืม พอทำจนครบนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะเอาไปเข้าตู้เย็นค่ะ ให้ตัวช็อกโกแลตเนี่ยเซตตัวก่อนค่ะ เดี๋ยวนุ่นทำไปจนครบเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็น เดี๋ยวกลับมาตอนที่เขาเซตตัวแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ช็อกโกแลตของเราก็เซตตัวแล้วเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำเป็นดอกไม้กันค่ะ ก็คือตอนแรกมันหน้าอยู่ด้านนี้ใช่ไหมคะ เราจะกลับด้าน ก็คือจะเอาด้านเรียบๆมาใช้นั่นเอง ต่อไปก็คือเราจะทำเกสรค่ะ ก็คือเราก็เลือกสีเลยค่ะ สองสีนะคะ ก็ระหว่างอาจจะเป็นแดงเขียว เหลืองแดงอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวนุ่นจะทำข้างในเป็นสีเขียวแล้วกัน ก็เอาสีเขียวมาเลยค่ะ จุ่มช็อกโกแลต ไม่ต้องจุ่มเยอะนะคะ แค่แบบป้ายให้เขาติดนิดเดียวก็พอ แล้วก็เอามาติด อันนี้แล้วกัน ติดตรงกลางเงี้ยค่ะ วางไว้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาสีเหลืองค่ะ มาประกอบ ก็คืออันนี้มันจะใช้หกเม็ดอะค่ะ แล้วก็ แตะช็อกโกแลต แล้วก็ แตะไปข้างๆก่อนเลย แตะไปตรงจุดที่มันแคบก่อนค่ะ โอเค เราก็ไล่ไปเรื่อยๆเลย อันที่สอง สาม พอตรงเนี้ยค่ะ มันจะยากนิดนึง เพราะว่าพื้นที่มันน้อยใช่ไหมคะ เราก็จะ แตะแล้วก็ค้างไว้นิดนึง ค้างไว้ก่อน โอเค แล้วก็ทำต่อเลยจนครบหกเม็ดค่ะ ถ้าใครแบบมีไซส์เล็กกว่านี้ก็ใช้ไซส์เล็กก็ได้นะคะ ตัวเม็ดอะค่ะ มันก็จะง่ายกว่าเนาะ โอเค ครบแล้วหกเม็ดก็เป็นดอกไม้ของเรา จะทำให้ดูอีกหนึ่งอัน ขอเป็น ฟ้า เรียบร้อยแล้วก็จะมาจัดจานกันนะคะ พอทำเสร็จแล้วค่ะ เราควรที่จะเอาไปแช่เย็นก่อนนะคะ ให้เขาเซ็ตตัวสักหน่อยค่ะ แล้วก็ค่อยเอามาจัดจานเก็บใส่กล่องเนาะให้เรียบร้อยค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ Flower Pretzel ของเราค่ะ หรือ เพรทเซล ดอกไม้นั่นเองทำง่ายเนาะไม่ยากเลย ไว้สำหรับเวลาว่างค่ะ อยากชวนน้อง ชวนลูกมาทำหรือชวนพี่น้องมาทำก็ได้ค่ะ ทำง่ายมากๆใส่ขวดโหลนะคะ เอาไปให้กับเพื่อนหรือคนรักหรือว่าคนในครอบครัวก็ได้ค่ะ อยากลองทำนะคะ ดูสูตรค่ะ แล้วก็อัตราส่วนต่างๆได้ที่เว็บไซต์ของเราเลย food travel dot t v นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย